โอ้โหคราวนี้อยู่ครับ อยู่จริงๆคราวนี้ โอ้โหไผ่ท่วมเลย โอ้โห โอ้ เดี๋ยวครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ยื้อไว้เฉยๆครับ ผลบัวขาด บัวงี้ขาดเป็น แถบๆเลยครับ เข้าไปพันบัวครับ โทรศัพท์ก็มาอีก ยังไม่รับครับ พันหลายชั้นครับ โทรศัพท์ก็มา <laughs> ไม่รับครับไม่รับ ตรงนี้ค่อนข้างสว่างค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยเอาขึ้นยากหน่อยนะ โอเค สุดยอดครับ หลังจากที่ โดนมา3ตัว โอ้ยขอหอบแป๊บนึงครับ โอ้ เมื่อกี้นะครับโดนมา3ตัว กัดอมมิด2ตัวนะครับแล้วก็กระแทกเหยื่อตัวหนึ่ง3ตัวผม น้ำตาแทบไหล ไซส์เดียวกันเลยครับ อันนี้แก้แค้นสำเร็จครับกับ โดดจิ๋ว เห็นหรือเปล่าเนาะ เห็นครับโทษทีครับมาคนเดียว มันค่อนข้าง ลำบากครับ โอ้ นี่ครับ ไซส์น่าจะ ไซส์5นะครับ5 up นะครับตัวนี้ โดดแก้คันนะครับ โดดแก้คันรุ่นโดดจิ๋วนะครับตัวนี้ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่านะครับเพราะว่าเป็นช่วงเย็นด้วย สุดยอดครับ กัดไป4ตม ที่สำคัญครับตัวนี้ เหยื่อน้องใน Facebook นะครับเขาซื้อเขาบอกให้ผมเจิมให้หน่อย โหจัดอย่างแบบ ไซส์สุดยอด โอเคครับ โดดจิ๋วครับ